สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของพ่อไสวพารวยผู้เฒ่าพารวยครับทาง Facebook ของไสวชายพรหมครับ FC ครับ ทางเพจของ พ่อไสวแฟนเพจน้องถุงเงินแฟนเพจด้วยครับด้วย FC ครับผมนะครับเนาะติดตามได้ทาง 3-4 ช่องทางน้ำกันครับ FC ครับเมื่อนี้มาหาของพ่อหมอ หมอดูตาทิพย์หมอดูแม่นๆครับ ทั้งแม่นทั้งบอกเลขแม่นทั้งดูดวงนะครับเนาะคนแห่งว่าลังมาลืมๆครับพี่ซีครับผมมาให้คนพ่อหมอเพิ่น ดูดวงให้แล้วก็เบิ่งโชคชะตาให้เนาะครับมา FC ครับผม FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ ทางช่องเป็นสื่อกลางเท่านั้นครับ FC ครับเป็นสื่อกลางเป็นแนวทางให้กับ FC นะครับเนาะพ่อหมอให้แนวทางมานะครับ FC ก็ไปพิจารณาเบิ่งครับ FC ครับผม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะขอย้ำนะครับเด้อว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ เป็น เสียมีแนวทางอหย่างฝากตอน FC ทุกท่านทุกคนไปฟังคุณพ่อปฏิบัติสู่ฟังครับมื้อนี้นะครับเนาะมื้อนั้นก็มาคือกันครับ FC ครับมื้อนึงกัน ฝนตกครับเฮ็ดคลิปบ่ได้ เพราะว่าเสียงฝนมันดังแห้ง ลงใส่สังกะสีดังเคิงเคิงเคิงแล้วก็เลยว่ามื้อหลังให้ฝนหยุดตกก่อน พอดีฝนหยุดได้มื้อนึงสองมื้อก็ได้มีโอกาสก็เลยมาหาคุณพ่ออีกครับ FC ครับผมเอารอแต่ชมแต่ฟังคุณพ่อด้วยครับเด้อเพิ่นสิมีแนวทางอหย่างฝากตอน FC ทุกท่านทุกคนครับผม ก่อนที่เข้าไปชมคลิปนะครับเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทาง ทีมงานนะครับ FC ครับผมพ่อไสวพารวยผู้เฒ่าพารวยเนาะครับเนาะ ขอความกรุณาจาก FC ทุกท่านทุกคนครับใส่มือน้อยๆของท่านจิ้มลงไปเนาะครับมาหัวแม่มือแก่ขึ้น หัวแม่มือสิครับ FC ครับกดลงไปปุ๊บครั้งเดียวนะครับได้ FC ครับผมแล้วก็กดแชร์ไปได้หลายครั้งครับส่วนกดติดตามไว้คือ FC ใหม่ที่เข้ามานะครับเนาะที่ชมกันใหม่ๆเข้ามาเพิ่งมาเห็นพอไหวเป็นครั้งแรกกดติดตามเอาไว้ครับ FC ครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเนาะเพื่อสิบ่พลาดข่าวสาร หรือว่าตัวเลขเด็ดๆจากทางช่องครับ FC ครับผมนะ พอดีคุณพ่อเพิ่นว่างพอดีครับ FC ครับ ถือโอกาสบ่ให้เพิ่นลุกเลย <laughs> เข้าไปหาเพิ่นเลยครับ พอว่างปุ๊บ ไปครับ FC ครับตาม พอไว้เข้าไปนะครับเนาะ นะ
ก็ไป
<laughs>
ใช่แล้วก็มาเอาเสือขึ้นมา
เออคือดี
แต่ตอนมันถึงละ100ให้300ก็พออยู่
เออ ตัว อ้าวว่างบ่ละบัดนี้ คือมาแกแบบเข้ามาแล้ว
วางไหนครับ
ครับผม
หวัดดีหวัดดี
ครับผม
สวัสดีคุณพ่อครับพี่น้อง FC สอบถามแนวทาง
ครับผม ว่างหันกันมาฝนตก เข้ามาบ่ได้
ว่าเราหันน่ะ
เออบ่แล้ววัง4-5 หมื่นแล้ว
โอ
ฝนตก้ตลอดดิ
งาน
หลังไม่ออกนะ
เออหลังไม่ออกนะ
ตัวก็จนรำคาญ
เออ
มันหอกไปหยังมันหญ้าขึ้นเฮ็ดบ่ได้
บ่แม่นเสียงมันสังกะสีอันทางนี้มันดังสวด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 แล้วตกแห้ง
ยุ่งกับอะไร
โอ้ โอ้อยู่นี่กระเบื้องตัวนี้
กระเบื้อง
กระเบื้องเลยเนาะ
บ่ดังแห้งปานใดเนาะ
พวนไปอยู่หลังพุ่นยัง
เออ
ซ่านตัวนั้นกระเบื้องอ่ะ
เออ
จากแลนเข้ามา บ่อยากได้
เออเขาในเฮียนหมดเลยว่าติ
ขอโทรศัพท์
มันเข้าโทรศัพท์ก็เลยบ่มาหาพ่อเลยก็กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ไปเลยอาดาดเลย เป็นจังได๋พ่องวดนี้ฝันยังพ่อ
อ้าวว่าเพิ่นฝันมาก็ว่ามัน
อืมครับ
ไผอยู่
อืม
จักสิได้บ่ได้เนาะ
ครับ
มันบ่ คืองวดก่อนก็บ่ซัด
อืม
งวดนี้ว่ามันซัดอยู่ดีล่ะ
โอ้เห็นว่างวดนี้ซักกว่าทุกงวด
แม่น
อ๋อเอาฟังเอาเด้อครับ FC ครับบัดนี้ อืม
ฝัน 2-3 คืนหลังนั่นล่ะ
อืม
ฝันว่าไปใส่บาตร ใส่บาตรใส่ให้อาจารย์ปองอยู่วัด
อ๋อครับผม
วัดหลวงพ่อเพิ่ม
ครับผม อืม
ตื่นขึ้นมาเมื่อเช้า ฝันว่าได้ใส่บาตรนั้นเป็นนิมิตที่ดีด้วยล่ะ
อืมฝันว่าได้ทำบุญ
อยากพบว่าทำบุญกินทานพระ
ครับ อืม
พ่อฝันว่าได้ใส่บาตรดิ
แม่น
อืม
ก็เลยมาซื้อเลข
เออ
ลอตเตอรี่เขามาขาย
ครับ
ก็เลยซื้อ28
อืม
ก็เลยมาซื้อ27 28
27 28
แม่ ฝันเห็นพระเห็นเจ้า
ครับ
มันก็บ่27กับ28
อืม
คัน ลงไปก็นั่นก็มัน08 ใส่
08
โอ้
บาท
โอ้ครับผม เพราะว่า
27 28แต่ตัวเด่นน่ะคือ28
อืม
28
อืม27 28 08บ่พ่อ
แม่น
สะดุดบ่ได้พี่น้อง FC ของคุณพ่อสะดุดถ้าแม่สะดุดแล้วยิ่งยาวเลยเด้อจูวดเราแต่ละสี่งวดห้างวด
อืม
08เด้อบ่แม่น06
โอ้ตัวเอาผมเคยไปเขียนสนุก
08
โอ้ย
ถ้าพอได้สามตัวเดี๋ยวพ่อ
อืม เอา นี่ยังไงค่อยไปเขียนจังซั่นพุ่นน่ะว้าว
เออมันจะเป็น06บ่
มันสร้างว่าแล้วพ่อ
เป็น6ได้อยู่บ่พระเนี่ย
เออ
เป็นบ่ได้แล้วพ่อ
อืม
เป็น8
ครับ
เออ
27 28 08
พระถือศีล
ครับผมอืม
ครับ
227ฝันเห็นพระเป็น8ฝันเห็นพระพุทธรูปเป็น9เพิ่นวางสั้นเนาะ
อืม เออ ครับผม
ก็เอาตามนั้น
ตามเพิ่นว่าเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่น
มือนี่จังได ก็ว่ามันเจ้าของใส่คักกันนะเดี๋ยวไปขีดลงของ ไปจังซั่น
แล้วซื้อแล้วก็เลยมา นอนฝัน
ครับ
ครับ
มัน เลขมันสิตัวใหม่บ่
หึ
มันเป็นจังไดวะ
หรือมันสิถูกแล้ว
โอ้
มันเป็นจังไดวะ
เอาฝันว่าผู้สาวมาหา
เออ
อืม
มาแล้วโอ้ยสุกหนีกับบ่หนีมนเขามากอดเฮาส้มโอ้ยข่อยเฒ่าแล้ว
เออ
อืม
เนี่ยมากอดมาส้มเฮาก็ดอกกระเดีย
โอ
ไม่
้
ตีใส่14 15แล้วล่ะบัดนี้
เออ
มันคุ้มบ่เฮ็ดเฮาแล้วเลยเนาะ
โอ
อืม้
อืม ว่า
มันถือเลขแล้วหรือมัน
เออมันเป็นเลขถูกแล้ววะติ
ตัวกันเป็นตัวกันนะพ่อเนาะ
อืม
แต่เก่ากันฝันจังซี่น่ะบ่14ก็15
อืมครับผม มันมีทั้งบนทั้งล่างเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อืม
ก็ส่วนมากก็ว่า15นี่14 15ล่างน่ะ ล่างค่ะ
โอ้มาตรงใจแต่พี่น้อง14นี่ไหม14มาตรงใจครับ
โอ้ 14 15นี่ล่างคักๆเล่นมาพ่อ
นี่เด็กน้อยๆจังได๋มาคุ้มกอดคน
อืม
เอามันถือเลขบ่ ซื้อ27 28
อืม
29
ครับ
ซื้อเท่านี้ดีล่ะ
อืม
ขึ้นไว้
อืม
ถือลอตเตอรี่แล้วบ่แต่มันจะบ่ถือ6ตัวดอก
เออ
มันสิถืออยู่ไสบ่
ครับ
อืมมันก็หกตัวพอดีแล้วพ่อ27 28 08นี่ มี29อีกติ
บ่ซื้อกันไว้ซื่อๆ
โอ้ตัวกันที่ซื้อ29
มันจะเป็น27 28 29แล้วก็มา80 14 15จังซี่นะ
อืม อืม
แต่ว่ามักน้ำคือขึ้นมักน้ำ14เนี่ยแหละพี่น้องตรงกับ
อืม อืม
เจ้าของ
เคยนอน
อืม
ครับ
ผู้สาวในนอนนะผู้สาวเลขออก14
อื
อืม
ม ฝันจังซั่นว่าที่พ่อ
14
แม่น
อืม
ก็บ่หลายตัว
บ่หลาย
เลขแค่6คู่
อืม บนล่างเท่านั้นล่ะมันมีบนมีล่าง
อย่างไหนมาคุ้มกอดคน
เออ
หอมมันบ่นเขามาใส่
เออ
เอา
สุกนี้ก็บ่หนีว่าติพ่อ
นี่ล่ะพอใหญ่น่ะมันเฒ่าแล้ว
เออ
ครับ
บ่ฟังเอาก็กอดได้ดอกมันกอดเฮา
เออ
อืม
อ๋อ
เอ้าหมู่เมียขึ้น เฮ้ยฝันจังซี่มันถูกเลขแล้วบ่มันจังใด
โอ้เพราะมันเลขตัวที่ซื้อแล้วมันถึงแล้ววะที
แม่น
ครับ
มันเคยออก14มาผ่าฝันนั่น
บ่
อืม
คันฝันว่าได้ผู้นี่นอนนำผู้หญิงนั่น
อืม
เลขของ14
อืม
อืม
บางครั้งนานๆจังเป็น15
อืม
อืม
แต่บ่เคยพลาด
ครับ
ครับผม
บ่14ก็15
อืม
อืม
หมายว่า ตัวใดอาจจะอยู่บนตัวใส่บาทเนี่ยอาจจะอยู่บนเนาะ
ล้าง 1415นี่
1415นี่เน้นล่างเล่นบ่พ่อ
แม่น
เอา เน้นล่างเลยครับ FC ครับผม
ฟันขาดเลยพี่น้อง
อืม
วันนี้บ้าฝากมาอยู่ด้วยพี่น้อง FC
เออ
กลับนำแม่เท่านั้นล่ะ
เออให้ FC กลับก่อนเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เน้นล่าง
ล่างแขนแขน
สำหรับชุดนี้1415เน้นล่าง ตัวเน้นตัวหานี่1หานี่กันไว้บ่พ่อ
กันซื่อๆ 14แหละเด่น
ตัว เด่น14 ล่างครับ FC ครับผม
แม่นล่างเลย
เห็นบ่
โอ้ขอทางแอดแล้วพี่น้องเลย
อืม
ขอทางแอดแล้วพี่น้อง
แต่เลขซุ่มมาพระไทยบาทเนี่ยย่านเป็นบน
ครับเพราะว่าใส่บาทดิ
ย่านแต่928เท่านั้นล่ะ
อืมคันแม่นๆก็ได้ดิ
มันเป็นเลขสองตัวแม่น
อืม
เอาสองตัวก็มันถือซะเนี่ยว่า
แม่นแล้วพ่อครับผม
มันก็สามตัวเนี่ย
อืม
27 28 29 08 ตัวกันก็0เป็นตัวกัน14
อืม
15เท่านั้นตอนนั้นเนาะ
ครับผมFC
FC เดี๋ยวนะทางคุณต่อไป
ชม ครับผม
มาไหว้พระมาเศร้านี่2-3 เดือนมานี่บ่เคย ถูกบ่เคยกอด
อ๋อ
มื้อเช้านี่ ถูกกอดมุ่นละม่อม
ฮะ
อืม
แต่ก็เคยมีโศกนะไม่เรียกดอก
เออครับผม
คิดว่ามันมีโศก
อืมคันถูกแบบเป็นแบบที่
แม่น
ครับ FC ครับผมแคปหน้าจอไว้เด้อครับ FC ครับ สำหรับ FC ที่เข้ามาเนาะครับเนาะ เม็ดเดียวครับ FC ครับผม
พี่น้อง FC ทุกท่านไปเบิ่งตัวเลขนะทางครับพี่น้องครับ ไปบอกคุณก่อนคุณพ่อเพิ่นเอาไปนั่นแหละพี่น้อง
บนมีบนมีล่างพร้อมครับ
เอาไปนั่น
FC ครับ
เสียบต้นไว้เสียบต้นไว้แล้วเพิ่นจะเอาไป
ของคุณพ่อเด้อครับเด้อ มีทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะ
ใส่บาตร
มันเป็นไปได้แต่ว่าคุณพ่อวัด14นี่เป็นล่างแน่นอนครับ FC ครับผม
แม่นเคยออกตาราง
ส่วน 27 28 หรือว่า 29หรือว่า08นี่
แล้วก็ เสียบ้านอยู่ เสียไปเต็มต้นเต็มต้นเพิ่นจะไป
พ่อเพิ่นมัก28เด้อครับเด้อ
ถวายครูบาอาจารย์
ตัววงกับกลมไว้ให้หั่นละ
เพิ่นรับล่าหูให้
เพิ่นมักตัวนี้ครับ FC ครับผม
เอาไปเป็นตัวเลขนะทางของคุณพ่อ
สำหรับของคุณพ่อหมอดูตาทิพย์นะครับเนาะ เป็นแนวทางครับ FC ครับผม เอาไปเป็นแนวทางดูนะครับมักกะจัดคัดกะพานมักชอบกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะเน้น บนล่างก็ว่าได้ครับ FC ครับ28กับ14ครับ นะครับเนาะขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
เขายาวพี่น้อง วันที่ 1 สิงหา